สวัสดีครับผมวันนี้ก็ฝน พยักเมฆนะครับ ดูสิพยักเมฆพยักฝนเนาะกำลังเกี่ยวข้าวกันอยู่วันนี้ก็มาดู เอ่อกล้วยไข่หน่อยน่าจะ พอจะได้ตัดหรือยังเอ่ยนะครับตอนนี้ก็ กล้วยก็งามงามตอนนี้ก็จะแจงออกปีแล้ว นะครับตอนนู้นก็เอา อันนี้เราก็ หัก ใช้หักเอา อืมอันนี้เป็นกล้วยกล้วยส้มนะครับแต่งอมแล้ว อร่อยเหมือนกล้วยไข่นะครับ เขานิยมเอาไว้ทำกล้วยฉาบก็ได้นะครับไว้กินสุกก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็น มะเดื่อนะครับมะเดื่อของ จากประเทศโปรตุเกสของน้องตุ๊กนะครับตอนนี้ก็ใบค่อนข้างจะร่วงนะครับ ร่วงเดี๋ยวเขากำลังจะ แตกยอดใหม่กำลังงามนะครับ โอเค นะครับ นี่ก็ฝรั่งหงเป่าสือนะครับก็เดี๋ยว ดอกเขาก็คงจะร่วงเองเราไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะ อันนี้ก็ ฝรั่งแดงอโยธยานะครับ นี่ อุ้ย สวยๆนะครับ นี่มีความสุขเห็นแล้วมีความสุขนะครับ กับการ ทำสวน ด้วยมือของเราเองนะครับผมเนาะ มาดู กล้วยไข่นะครับนี่ กล้วยไข่เราก็ห่อไว้นะครับ โอ้ยพร้อมแล้วพร้อมแล้วใกล้จะตัดได้แล้วเนี่ยจริงๆแล้วก็ตัดได้นะนี่ กระสอบเปื่อย เนี่ย ห่อไว้ลูกก็สวยงามเห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเนาะ ลูกก็สวยงามนะครับนี่ตัดได้แล้วนะครับแม่ค้าก็รออยู่เนาะ กระสอบเปื่อยแล้วด้วยเดี๋ยวก็คงจะน่าจะตัด เย็นๆหน่อยนะครับเนาะ อันนี้ก็อุ้ยงามดูสินะครับ ลิ้นจี่ลิ้นจี่จักรพรรดินะครับโอ้ยงามสวยงามมากนะครับ นี่ นี่ก็กล้วยไข่นะครับกล้วยไข่แม่ค้าจองไว้หมดแล้วนะ ที่เห็นเห็นนะนี่แม่ค้าจองหมดแล้วนะครับ <laughs> แม่ค้าบอกว่าอร่อยมากวันนั้นเอาไป สองเครือนะครับ นี่นะครับแม่ค้าจองหมดแล้วเนาะ มีอยู่สิบฝักเครือนะครับสิบฝักเครือก็เครือหนึ่งก็ตกประมาณอยู่อยู่ร้อยกว่าบาทนะครับเนาะ ก็ให้เขาไปเอากำไรบ้างเนาะเราก็ เครือหนึ่งก็ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับเนาะ สักร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบก็โอ้โอเคละ นะครับค่าจ้างทำ อารมณ์ <laughs> โอเคนะครับ โอ้ทางนี้ก็ออกหลายเครือนะครับเนาะ กำลัง กล้วยหอมทองก็กำลังออกนะครับ ดูเครือนี้สิเป็นยังไง เอื่นไม่ได้จดวันไว้อืมอันนี้ยัง อีกประมาณสัก เดือน กว่าเนาะ หมดกันไฟ โอ้งามนะครับ นู่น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 ออกมาละเดี๋ยวต้องเอาถุงมาห่อ นี่นะครับโอ้ยมีแต่งามๆครับเนาะ นี่กล้วยหอมทองก็กำลังออก ออกปีนะครับนั่น อันนี้กล้วยไข่อันนี้กล้วยหอมทองเนาะอันนี้ก็ห่อเรียบร้อยแล้ว นะครับ ตะไคร้หอมก็อ่าตะไคร้ หยวกขาวเกษตรก็กำลังกำลังจะเริ่มติดเริ่มแตกกอกันนะครับเนาะ นี่นี่นี่ กล้วยไข่นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหวีอู้ยหกหวีนี่ก็หวี หวีหนึ่งก็หลายลูกอยู่นะครับเนาะดู อร่อยนะครับ นี่ก็มะยงชิดก็กำลังแตกต่อยอดกันเนาะ เดี๋ยวดูเครือนี้หน่อยสิเป็นยังไงเนี่ย จริงเราก็ต้องจดวันไว้ นะครับ นี่ก็ เดี๋ยวก็ ไล่กันดีไหม เอาไว้อีกจะไว้ตัดพร้อมเครือหน้าอันนี้ เครือต้นด้านหน้านะครับ นี่ทางนี้ก็นี่กล้วยหอมทองออกปีแล้วนี่นะครับ เป็นไงครับ กล้วยประมาณเข้าเดือนที่แปดนะครับก็ให้ผลผลิต นะครับ กันแล้วนะครับเนาะกล้วยถ้า ดูแลรดน้ำดีๆนี่โอ้โห ออกทั้งปีนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าแล้งอ่ะ เราก็ต้องเอาเอาน้ำมา ช่วยเขานะครับเอาน้ำมาลดช่วยเขานะครับ ก็ เขาจะได้ให้ผลผลิตเราแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อมะยงชิดมะปรางหวานที่เราปลูกให้เป็นร่มนะครับเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเวลาเขาสู้แดดได้เราก็จะ กระเถิบ ร่องกล้วยออกไปอีก ให้ห่างสักนิดหนึ่งนะครับเนาะ เราก็ยังได้ประโยชน์จากการปลูกกล้วยอีกนะครับแล้วก็ ต้นไม้เราก็จะได้รับแสงแดดก็เจริญ งอกงามสูงนะครับใหญ่นะครับเนาะนี่คือมะปรางหวานนะครับ ก็กำลัง แตกยอดนะครับเนาะ ดูแลปลูกนะครับ ก็เดี๋ยวพยายามจะทำ จะดูซิว่าประมาณสักสามปี สามปีจะให้ติดลูกนี่จะจะได้ไหมมันอยู่ที่การเราดูแลบำรุงรักษาเนาะ ใส่ปุ๋ยดู พวก แมลงที่มากัดกินเนี่ยอย่างนี้เอาไม่ไม่ทันก็ตอนนี้เขาไม่ไม่กวนแล้วเดี๋ยวรอรอบใหม่ก็คือแตกแตกยอดมานะครับเนาะแตกยอดอ่อนมาเนี่ย แมงอีนูนชอบมาแทะนะครับเพราะนั้นเราก็ต้องน้ำส้มฟันไม้มามา ผสมพ่นไล่นะครับ เนาะต้นนู้นก็ เพิ่งจะ พ่นน้ำส้มฟันไม้ไปเนาะน้อยนงน้อยหนาเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ พ่นน้ำส้มฟันไม้เนี่ยแมงอีนูนเขาจะมากัดแทะใบหมดเลยเนาะ เพราะนั้น เราต้องเอาใช้น้ำส้มฟันไม้ก็คงจะขาดไม่ได้เนาะ แต่ก็เป็น ปลอดสารอยู่นะครับเนาะ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับชนบทบ้านเมียด้วยนะครับผม วันนี้ก็ สวัสดีนะครับบ๊ายบาย